ใครชนะคะ เท่ากันเท่ากันต้องให้เต้นแล้วล่ะค่ะ
เท่ากัน เท่ากัน
ต้องให้เต้น
แล้วพี่คิดจะเป็นคนตัดสิน
ใช่พี่เป็นคนตัดสิน
อ่ะ
ขอเพลงมันๆพี่ไหม
เจนกับออมใช่ไหมออมมายืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลยยืนตรงนี้เลยอ้าวยืนสิจริงๆไม่ยืนเหรอ
ไม่ได้ค่ะ เพลง ขอเพลงโจโจพี่มีเพลงแบบอีสานไหม อย่างเงี้ยมัน หญิงลีดเบาไปน้อง มีไหม ขอเวลาดีเจสักครู่ เฮ้ย ถ้าพี่อุ๋ยอยู่ให้พี่อุ๋ยทำ อ้าว ตอนนี้พี่บูดดี้มือระวิงมากเลย ได้ไหมคะ ค่ะ
อ่ะเพลงไม่มาพี่คิดร้องสิ ไม่ร้องหรอน้องจะได้เต้น
ใครมาจากจังหวัดอะไรบ้าง กรุงเทพหมดเลย ที่ไหนนะคะ สุพรรณเหรอคะ นั่งอะไรมา
นั่งอะไรมา
นั่งรถตู้ไม่สุพรรณคนเดียวเหรอ สุพรรณคนเดียว เก่งมากเลยตบมือให้หน่อยเร็วมาไกลมากเลยอ่ะ101อะไรนะ101ตบมือให้หน่อยเร็ว อยากให้มีแค่นี้เหรอ โคราชค่ะ โคราชค่ะ หัวหินค่ะ ที่ไหนนะคะ ประจวบใกล้หัวหินไหมประจวบ ไม่คือแบบที่เดียวกันหรือเปล่าเขาอาจจะอยู่คนละอำเภออะไรอย่างเงี้ยอยู่ มีจังหวัดอะไรอีก หมด เชียงใหม่ใครมาจากเชียงใหม่คะ ใครมาจากเชียงใหม่คะ
พี่คิดดูนู่นดิพี่คิดน้องอุ้มมาจากเชียงใหม่ชุดซ้ำกับเบลด้วยฟ้อง
เอาใช่
ชุดซ้ำกับเบลไม่หยุด ไม่หยุดใช่ไหม ไม่หยุด
สงสารอ่ะ แต่ไม่เป็นไรนะ เราต้องถ่ายคู่ เพลงได้ไหมคะ เจนบอกว่าขอเป่ายิงฉุบคริสเฮาส์แก๊งเนี้ย มีใครส่งตัวแทนขึ้นมาเต้นไหม เราโชว์ของขวัญก่อนไหม ของรางวัลเราโชว์ของรางวัลก่อนไหม เขาจะได้มีกำลังใจในการเต้น
ถูก ของรางวัลที่หนึ่งบอกเลยว่า
รางวัลที่หนึ่งคือ
เป็นรูปพร้อมเสื้อรูปที่มีใบเดียวในโลกแล้วก็เสื้อที่มีตัวเดียวในโลกเหมือนกัน
น้อง นี่ อ๋อตกใจนึกว่าบี Cris
ไม่
นี่ Cris
เออนี่ Cris
อ๋อแล้วข้างหลังอ่ะ นั่น Cris แล้วรูปนี้ล่ะ น้องแล้วถ้าแบบกับหัวมีคนอยากได้ใช่ไหม
ไม่มันแปะกับหัวเฉยๆ
อ๋อ โอเคค่ะอ่ะ เราอยากให้มีคนนำเต้นก่อนหนึ่งคน
ก็พี่ Cris ไง
ได้ค่ะแลกตัวค่ะพี่ฟิล์มมาเลยค่ะ
อะไรนะ
อยากแลกตัวไหมคะมีทีมไหมคะ แต่น้องพร้อมใช่ไหมคะ เอาให้เต็มที่ที่สุดเลยนะ ถ้าไม่รู้ว่าเต็มที่คืออะไรพี่เอคะพี่เออยู่ไหนคะ พี่เอคะเร็วค่ะ พี่เอคะ นับ1 ถึง 5เร็วค่ะพี่เอเร็ว มาเต้นแบบเต็มที่ให้น้องดูก่อน ขอเพลงเลยค่ะ พี่เอคะมาเลยค่ะ เต้นเต็มที่คือยังไงคะพี่เอคะ เร็วค่ะ เออ ลงต่ำค่ะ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  โอเคค่ะ
แวบเดียวแค่ดู
ขอเสียงให้พี่เอหน่อย
ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ
อุ๊ยฟิล์มมีการฝากโทรศัพท์แสดงว่าต้องแรงเริ่มก่อนไหมคะ
อยากบอกเหลือเกินว่า
ไม่ต้องเขินค่ะตรงนี้มีแต่พวกเราทุกคนต้องเป็นเพื่อนกันแล้วนะหลังจากนี้ อ่ะ
แค่ไหน
1 2 3
จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
เริ่ม
ก็เลยแก้เขินทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช้มือ จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา
อ่ะคนที่สอง
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
ใครทอดฮุก มาเร็ว เร็ว
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บ
โอเค โอ้ไม่เต้นเลยอ่ะชื่ออะไรคะน้องออม ฟิล์มให้น้องออมเขาไหมน้องออมเขาเขินอ่ะ ให้น้องตัดสินใจไหมว่าจะให้ใคร อ้าวฟิล์มเราขึ้นมาทำไมอ่ะ <laughs> ให้ออมเลยอ่ะ1 2 3
อ๋อรางวัลใช่ไหม รางวัลที่2กับ3เป็นรูปภาพพร้อมลายเซ็นของพี่ Cris
ค่ะ
ค่ะเซ็นเลยตรงนี้บอกชื่อน้องด้วย
แล้วใครได้อันดับหนึ่งอ่ะ
ใครได้น่ะพี่คิดตัดสินไง
อ้าว
เมื่อกี้ไง
ช่วยกันตัดสินสิ
เอ้า
1 2 3ใครเอาอ้อม อุ้ยตายละใครให้ฟิล์มกับเจน
อ๋อคือไม่ได้ทั้งสองคนเหรอเงียบแบบนี้คืออะไร อันนี้ของใครไว้ แฟนต้าค่ะ เขียนชื่อน้อง และรางวัลที่1
ค่ะ เสร็จ
อันนี้
ให้แฟนต้าก่อน
อันนี้ก็เซ็นให้คนที่ได้ที่1
เซ็นน้องต้องดึงตึงตึง ให้ใครอ่ะ
ให้เจนเหรอใช่ไหม
ให้เจนหรือว่า
ยูไม่ต้องเขียนก็ได้ หรือยังไงให้ใครคะให้ออมเหรอให้ใคร
ใครให้ออมขอเสียงหน่อย1 2 3ใครให้เจน เนื่องจากเจน
เอาไงดีเราตัดแบ่งมะ เราตัดแบ่ง
ไม่ใช่สงสัยเพราะว่าเนื่องจากเจนไม่ได้เต้นเองไงเขาก็เลยให้ออมใช่ไหมขอบคุณฟิล์มมากอ่ะอันนี้ก็คือออม
ค่ะ
ถูก อากาศเย็นสบายนะ
ใช่ดีกว่านี้ไม่มีแล้ว
คนเหงื่อเยอะก็ชอบจัด outdoor ทำไมก็ไม่รู้
รับรางวัลจากมือพี่ Cris สิเนาะ เจน ตั้งแต่